สวัสดีครับผม Failbreaker นะครับ ก็เรียกได้แล้วว่าวันนี้เราจะมาปลุกความหัวร้อนในตัวคุณนะครับ <laughs> แล้วทำไมถึงหัวร้อนครับ คือเรื่องมีอยู่ว่า ก็อย่างที่เห็นในรูปเลยนะครับ คือเวลส์นะครับก็ของมหาเทพไทเลอร์โรเบิร์ตนะครับ ก็ต้องเจอกับเดนมาร์กนะครับ โอ้โห เรียกได้เลยว่ามีอารมณ์หลากหลายกันเลยทีเดียวทั้ง <laughs> อาจจะมีความสนุกนะแต่อาจจะแฝงไปด้วยความหัวร้อนนะ เพราะว่าเวลส์ก็โดนโดนเดนมาร์กข่มขืนยับข่มขืนและยืนมองเนี่ยไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์กันเลยทีเดียวครับ โดยสองลูกแรกเนี่ยเกิดจากแคสเปอร์ดอลเบิร์กซึ่งลูกแรกบอกได้เลยว่านักหังต้องมานะครับ โอ้โห แม่งปั่นสโคสขนาดนี้นี่คือแบบนักหังต้องมาเลยอะ
ผ่านปั่นโค้งโค้งนี่ครับมาแล้ว โอ้โห
ก็นั่นแหละครับแม่งปั่นสโคสขนาดนั้นนะครับ โดยไอ้จังหวะนี้ไอ้จังหวะที่ดอลเบิร์กยิงก็ยิงกันในนาทีที่สามสิบสองครับ โอ้โห และที่จริงอ่ะเวลเวลเนี่ยก็มีความโชคร้ายอยู่นิดนึงนะก็คือ ก็คือเออคอนเนอร์โรเบิร์ตนะฮะซึ่งเป็นแบ็คขวาตัวจริงของเวลเสือกไปเจ็บเสือกไปเจ็บช่วงครึ่งแรกสุดแทนต้องเอาเนโก้วิลเลียมลงมาแต่ก็ <laughs> ลงมาลงมาให้ด่ากันชัดๆนะครับ <laughs> เพราะว่าไอ้ประตูที่สองที่โดเบิร์กยิงได้เนี่ย <laughs> แฟนคลับเทสถูกใจสิ่งนี้นะเพราะว่าไอ้เนโกแม่งสกัดหาดอเบิร์กครับอันนี้ไม่ใช่สกัดหาพ่องฮะอันนี้สกัดหาดอเบิร์กครับโอ้โห และยิงเข้าไปในนาทีที่สี่สิบแปดแล้วและหลังจากนั้นเรียกได้ว่ามหันตภัยนะโอ้โห เพราะว่าโอ้โหผมว่าร็อบเพนะซึ่งเป็นโค้ชของเวลแบบชั่วคราวผมก็ผมว่ามันควรจะชั่วคราวจริงๆนะครับ <laughs> โอ้โหส่งมหาเทพไทเลอร์โรเบิร์ตลงช้ามากอะ คือแค่สองศูนย์นี่หนักเลยนะเสือกลงช้าคือมีเวลาให้แค่สิบกว่านาทีอ่ะ <laughs> มันไม่มีทางทันอ่ะและที่หนักกว่านั้นก็คือ <laughs> ยังมาโดนอีกสองลูกรวดครับจากโยคิมเมเล่นาทีที่แปดสิบแปดนะครับ และก็ยิงมหันตภัยเข้าไปอีกครับเพราะว่าแฮร์รี่วิลสันนะของเวลก็ไม่รู้ไม่ไปโกรธเชี่ยอะไรกันมาไปเสียบเขา <laughs> และโดนไปแดงแบบโง่ๆอ่ะโอ้โห <laughs> ไอ้เหี้ยส้นตีนโอ้โห บอกได้เลยว่ารับบอกได้เลยหัวร้อนเต็มที่นะครับ และมันยังไม่จบนะครับยังโดนมาร์ตินเบรธเวย์นะโอ้โหยิงครับจริงๆอ่ะยิงเข้าไปแล้วแต่ว่าโดนจับว่าล้ำหน้าครับสุดท้ายต้องใช้ วี เอ อาร์ ช่วยสุดท้ายก็ได้ประตูไปครับซึ่งเครดิตเนี่ยขึ้นมาในนาทีที่เก้าสิบบวกหกกันเลยทีเดียวโอ้โห เรียกได้เลยว่ายับเอาให้ยับที่สุดเลยบอกได้เลยว่าไรอันกิกต้องรีบกลับมาแล้วนะเพราะว่าโรเบิร์ตเพนน่าจะสอบตกกันเลยทีเดียวนะเพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าคือถึงแม้จะเข้ารอบไม่ได้แต่มันก็ค่อนข้างฟลุกระดับหนึ่งครับ เพราะว่าตุรกีเพราะว่าตุรกีที่อยู่ในรอบแบ่งกลุ่มด้วยกันดันดันเสือกมาห่วยเองนะ แต่บอกได้เลยว่าควรจะชั่วควรจะชั่วคราวจริงๆครับสำหรับร็อบเพนนะครับโอ้โห โคตรเชี่ย ก็อันนี้นี่มาขอพูดถึงบอลคู่อื่นนะที่จริงอ่ะ ในคู่ที่ที่วันเดียวกับเวลคืออิตาลีจากออสเตรียนะครับก็ ก็นะครับหลังจากที่ ต้องใช้ถึงขั้นใช้ว่าต่อเวลาพิเศษกันเลยทีเดียวอิตาลีก็สามารถชนะได้สองประตูต่อหนึ่งครับเรียกได้แล้วว่าออสเตรียเป็นชาติแรกในรอบสิบเอ็ดนัดกันเลยทีเดียวที่ตัดคลีนชีทของของอิตาลีได้โอ้โห เรียกได้แล้วสถิติที่สถิติคลีนชีทที่ยาวนานมากครับนานถึงสิบเอ็ดนัดโดนทำลายโดยโดยออสเตรียครับ ซึ่งออสเตรเลียถือว่ายื้อได้นานทีเดียวยื้อจนถึงตัดคลีนชีทกันได้เลยทีเดียว เดียวเลยนะครับ ส่วนอีกสองคู่ที่เพิ่งแข่งไปในคืนนี้ก็ฮอลแลนด์นะครับก็พับป่าคว่ำนะครับโดนเช็คเกียร์แล้วกดไปถึงสองประตูต่อศูนย์กันเลยทีเดียวซึ่งที่นี่ จุดเปลี่ยนแม่งโอ้โหอันนี้น่าจะตามรอยแฮร์รี่วิลสันนะ มัตไทเดลิครับของฮอลแลนด์ก็เล่นโง่มากครับผม คือค่อนคือคือเอามือไปป้องบอลเอามือไปป้องบอลต่อหน้าผู้เล่นเช็คก็คือโอ้โห กรรมการเขาให้ใบแดงเพราะ วี อาร์ นี่คือเขาใจดีแค่ไหนแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยส้นตีนอ่ะ ส้นตีนมากๆอ่ะ ส่วนอีกคู่หนึ่งก็คือโปรตุเกสก็โรนัลโดก็อดสร้างสถิติติยิงในทีมชาติมากที่สุดตลอดกาลนะเพราะว่าโดนเบลเยียมกดไปหนึ่งศูนย์ครับโอ้โห จากประตูที่น่าจะเรียกนะหังมาพากอีกอีกทีหนึ่งเอ้ยที่จริงนะหังก็พากนั่นแหละแต่ไม่ได้พูดถึงว่าปั่นโค้งนะ เพราะว่าแม่งเพราะว่าไอ้คนยิงอะคือทอร์แกนอาซาแล้วแม่งอาซานี่อาซาลากซะยาวแล้วถ้าใครดูไฮไลท์หรือเกมเต็มนะครับโอ้โห ของทรูนะครับของทรูโอ้โหเล่นได้แล้วแหกโค้งกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนอิตาลีที่ต้องใช้เวลาต่อเวลาพิเศษก็ทำให้เป็นต่อเวลาพิเศษครั้งที่แปดกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งมากกว่าทีมชาติไหนๆในบอลยูโรนะครับโอ้โห โหเรียกได้เลยว่ายื้อกันยาวๆนะครับ ก็ขออันนี้ขอเอาเอาพูดนอกเรื่องนิดนึงก็ ก็นะครับอันนี้ถ้าใครรู้ก็ดีสำหรับ Natherine ที่ ได้ชื่อว่าที่ราชาโสนะเพราะว่าสามารถไม่ว่าทีมไหนที่ถูกทำลายไปมักจะชิบหายนะครับซึ่งดูเหมือนว่า Natherine ก็ยังสร้างความชิบหายไม่เลิกกันเลยทีเดียวเพราะว่าในบรรดาสี่ชาติที่ถูกเชียร์ก็มีเช็ค เช็คโปรตุเกสเวลแล้วก็ ก็เออออสเตรียซึ่งสามในสี่นี้คือไปหมดเลยนะครับโอ้โห ที่จริงอ่ะถ้าไม่ติดว่าฮอลแลนด์แม่งแพ้นะโอ้โหเล่นได้แล้วสังหารหมู่นะครับ ใช้คำว่าสังหารหมู่กันเลยทีเดียวเพราะจะไปทั้งสี่ชาติกันเลยทีเดียวแต่เหมือน แต่เหมือนเธอจะพยายามไม่ให้ไม่ให้แบบผิดทั้งผิดทั้งสี่ทีมไม่อย่างนั้นจะโดนไม่อย่างนั้นโดนโดนผมใส่ยับนะครับ เพราะแค่นี้ผมก็ใส่ไม่ยั้งกันเลยทีเดียวโอ้โห เรียนเรือสร้างความชิบหายกันทั่วหน้ากันเลยทีเดียวครับ ส่วนทีมชาติส่วนหลังจากที่แข่งกันพลาดกันไปสองคืนนะครับก็เล่นได้แล้วตายไปกี่ศพแล้วสำหรับ member บี เอ็น เค ที่ยังอยู่ คือตอนนี้มี member บี เอ็น เค ทั้งหมดสิบคนนะที่ปลิวไปจากที่ปลิวไปจากเส้นทางการคว้าแชมป์นะ อย่างออสเตรียก็มีนาซึ่งสายอินดี้นะครับ ฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์ที่มีนิกกี้ลาตาแล้วก็แพมแพมนะครับส่วนโปรตุเกสก็เนี่ยไปเป็นแพ็คคู่กันเลยทีเดียวแพ็คหกนะครับโหคือ My Panda Will Earn Eve แล้วก็ Grace ครับ ซึ่งบอกได้เลยทีมชาติที่ดุนน่าจะหล่อที่สุดคือสาธารณรัฐเช็กหรือเช็กเกียที่มีผักขมนะโอ้โห เรียกได้ว่ากดคลิกคีนี่กดน่าจะกดคลิกคีประมาณสักห้าพันรอบกันเลยทีเดียวเมื่อเห็นว่าทีมชาติตัวเองเข้ารอบนะสำหรับผักขมนะครับ จัดว่าหล่อกันเลยทีเดียวนะโอ้โห ก็จบไปแล้วสำหรับตามติดชีวิตนักเตะลีดครับตอนมหาเทพไทเลอร์โรเบิร์ตนะก็เล่นเลยไปแล้วครับหนึ่งศพนะครับ ซึ่งที่จริงเนี่ยยังเหลืออีกอย่างน้อยสามคนนะและมีโอกาสเข้าไม่ได้หนึ่งคนนะครับก็คือไม่โรบินคอกก็คาวินฟิลิปนะครับ ส่วนอีกคนนึงก็คือเดียโก้ยอเรนเต้นี่ไม่แน่ใจจะยังรอดอยู่หรือเปล่าครับ ก็ต้องลุ้นกันไปนะครับหากชอบนะครับให้กดไลค์ฮะหากชอบมากๆให้กด subscribe ครับหากชอบมากกว่านี้ให้กดแชร์ไปเลยครับผม ก็เลยแล้วอ่ะหลังจากนี้นะตามติดชีวิตนักเตะลีดน่าจะแถม บี เอ็น เค กับ Natherine ด้วยเพราะว่า สองคนนี้น่าจะมีอะไรหักล้างชนกันหรือเปล่าครับ หรือถ้ามีอะไรที่ดูหักล้างชนกันผมก็จะเอามาใส่ให้ยั้งกันเลยทีเดียวครับ ใส่ให้หน้ายั้งกันเลยทีเดียวโอ้โห แต่ก็รอดูก็ได้เลยครับผม ขอบคุณครับ